เอาละครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ หลังจากนะครับที่ Blox Fruits นะครับได้ทำการประกาศตัวของ trailer มานะครับ ก็คือผลไม้ปีศาจทั้งหมด 3 ผลนะครับที่จะถูก rework แล้วก็เพิ่มเข้ามานะครับในครั้งนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกัน อัปเดตนี้นะครับจะมาภายในเดือนหน้านะครับทุกคนก็เดี๋ยวรอติดตามดูแล้วกันว่าเดือนหน้านั้นจะมีอะไร ซึ่งใครที่อยากจะอ่านเพิ่มเติมนะครับสามารถมาอ่านได้ในดิสของ Blox Fruits นะครับทุกคนก็ไปที่ตัวของ Sneak Peek นะครับแล้วก็ตัวคลิปน่ะตอนนี้มาแล้วนะครับในวิดีโอนี้ก็จะได้ดูกัน ซึ่งเป็นวิดีโอที่ยาวมาก แล้วเราก็ดูไป breakdown ไปเลยแล้วกันนะครับทุกคนนะครับใครที่ไม่กดไลค์วิดีโอนะครับฝากรบกวนกดกันด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากจะดูเต็มๆนะครับแบบเป็นคลิปฝรั่งนะครับคลิปของทาง Gamer Robot ก็สามารถดูได้ใต้คลิปนะครับทุกคนส่วนมากแล้วนะครับอันนี้จะเป็นตัวของ Gravity อัปเดตแล้วก็ผลไม้ปีศาจอีก 2 ผลนะฮะโอเค ตอนนี้ผมอยู่ในหน้าของ Gamer Robot แล้วนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงฮะไปนี่เลยผมจะขออนุญาตเบาเสียงลง อันนี้เป็นผลไม้ Eagle นะครับทุกคนที่จะถูก rework หรือว่าตื่น อันนี้ไม่มั่นใจ แต่ดูทรงเหมือนจะเป็นตื่นเลยมี skill ใช้ปีกครับ อันนี้คือ overview นะ รวมๆแล้ว skill ประมาณนี้ โอเค โอเค โอ้ Eagle นี่ มันเปลี่ยน move ไปเลยนะครับทุกคน มีโอกาสว่าจะเป็นผลตื่นนะ แต่ว่าตัดค่อนข้างเวียนหัวไปหน่อยหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวดูตอนช่วงรีวิว skill ดีกว่า อันเนี้ยมันเอาบินได้ อันนี้ก็มันปกติอยู่แล้ว ปกติ Eagle ก็บินได้ไม่ใช่หรอ อันนี้ผลใหม่นะฮะ น่าจะผลใหม่ เป็นผล อันนี้เหมือนไอเซนอะ <coughs> คล้ายๆไอเซน โอ้ สร้างปืนใหญ่ได้ด้วยเหรอ อันนี้ไม่รู้ชื่อผลจริงๆทุกคน แต่มันเหมือนสร้างสิ่งของแบบออกมาจากมิติอะไรเงี้ย เนี่ยไอเซนชิบหายเลย <laughs> ไอเซนมากๆอ่าฮะ โหประมาณ4 skill มันขนาดนี้เลยเหรอวะ โอ้ Fortnite โอ้มันสร้างเป็นแพลตฟอร์มแบบนี้ขึ้นมา Blox Fruits 2025 Era of the Beast ว้าวเดี๋ยว
And the
อันนี้เป็นเหมือน trailer แอนิเมชันเฉยๆนะครับทุกคน ก็เดี๋ยวเขาจะ showcase skill พวกผล
Fruit. Let's get it. All right, first off, I'm gonna start off with the M1.
ต่างๆนะ
All right, so this is one of the most unique M1s in the game right now since it's long range.
อันนี้ Eagle นะครับ skill 1
Peep this.
กดคลิกซ้ายนะครับ ก็จะเป็นโจมตีแบบยิงขนนกออกไป
All right, and then the cool thing about it is you can also hold it
ระเบิด เราสามารถกดค้างได้ด้วยนะฮะ
for more damage.
โอ้ แล้วไง อ๋อ กดค้างแล้วมันยิงแล้วระเบิด โอเค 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 ก็เหมือนเดิมปะแต่แรงขึ้นนิดนึง
See.
ต่อไป skill C ครับ ก็สะบัดสะบัดปีกนะสะบัดปีก
And some more.
alright โอเค อันนี้ก็ปกตินะ
All right, let me know your thoughts on the visuals upgrade. Let me know.
อือฮึ
W's in the chat. All right, then we have the X move, which is Feather Storm.
ต่อมาคือ skill X skill X ก็
Bro, that looks fire, man.
รัวเลย โอ้อันนี้โคตร เท่
That's actually cooked on this.
อันนี้เท่ อันนี้เท่ อันนี้น่าจะ iframe ด้วยนะครับ ไม่โดน damage
And you can also use it in the air.
โอ้อันนี้เท่จัดเลยนะเนี่ย What
Damn, bro, I'm getting comboed. Let's go to the C move, which is Bone Crusher.
โอ้โห skill C ครับ
All right, let's get it. And this charge up animations.
skill C นี่คือไง
I don't know if you peeped the previous ones.
ชาร์จ
They're also good.
แล้วก็เล็ง โอเค อันนี้ก็จะเป็น grab skill จับ
Boom. Hold on.
ทุ่ม
Boom.
อันนี้ก็จะเหมือนกับ skill อื่นแหละ
Climb them up.
แค่แอนิเมชันมันแตกต่างกันเฉย
This is a massive upgrade from the previous Falcon Fruit. It's actually usable now. Eagle is actually usable now.
ก็
Boom.
ดี
All right, next up we have the Soaring Challenge, which is available.
ต่อไป skill V อ่ะ ก็ช้าเหมือนกันหรอ
Again, peep the charging animation.
อ่าฮะ
Boom.
อันนี้ไม่ใช่ grab แต่บินผ่านเนาะ ใช่ ส่วนตัวผมว่า skill X สวยสุดว่ะ แต่ว่าการใช้งานเนี่ยผมไม่ได้เป็นสาย PVP อะไรพวกนี้ผมก็เลยไม่รู้ว่า skill เนี่ยมันมี ประโยชน์อะไรยังไงนะ
Flight. All right. Now this Falcon can actually move now.
ต่อมาคือ skill บิน
It's not slow no more.
แต่มันเป็นผลแบบปกติอ่ะ มันไม่ได้ผลอะไรมากว่ะ ก็แค่บิน อุ้ยแต่บินได้ ทุกทิศทางเลย นี้
This fruit is really nice. And then the cool thing about it as well is you can use every single move in this kit while flying.
อันนี้ อ๋อ เรากดคลิกซ้ายได้ระหว่างบินนี้
Look at that. Look at that M1.
skill ได้หมดครับ
Sidestep. Hold it. Burst into the Feather Storm.
โอ้ใช้ได้ทุก skill จริง
Bone Crusher.
โอ้แต่แอนิเมชันนี่คือ
Soaring Challenge. Boy!
มันยกระดับไปอีกขั้นแล้วอะ
While you're in the air or while you're
<laughs> แจ๋วจริง ตอน skill C ออกแอนิเมชันมันจะมีแอนิเมชันจบด้วยโคตรเท่เลย
burst of speed. Let me know your thoughts on the Eagle Fruit.
เอาประมาณ นี้แล้วกัน
Personally, this is a very massive upgrade from the previous model. After you guys watch this whole video, make sure you guys do a before and after comparison, because this is wild.
อ่าฮะ อันนี้เป็นการอัป เกรดที่ดีกว่าผล
Here is the model for the new Eagle Fruit.
ก่อนอันนี้นะ อันนี้คือโมเดล
Look at this. We also got some skins. Hold on. All right, here we have one of the skins right here.
อ่าฮะ อันนี้มี skin ด้วยโอ้
We got the blue wings right here.
โห
Got golden moss, little green and orange action.
อ่าฮะ
All right, and then now we're gonna go to the next fruit, which is creation.
เอาไปผลไม้ปีศาจต่อไปผลต่อไป
Let's get it. Let's get it. So for the M1s, it's kind of cool. It's also very unique compared to like the Falcon one.
อันนี้ผล อะไรอ่ะ
I mean the Eagle. It's very unique. Let's go.
มันคือผลอะไรอ่ะ Creation เหรอ Creation นี่มัน
Here we go. Here's the M1.
ของไอเซนปะอันนี้เป็นกำแพงบังนะทุก คน
It is actually so sick.
อันนี้ skill
You can move it as well.
เขาเรียกคลิก ซ้ายอันนี้คือ
You can
คลิกซ้าย
it as well. Boom. Perfect defense right here. Boom.
เอ้ยคลิกซ้ายมันป้องกันได้ขนาดนี้เลยเหรอ
Boom. That's the M1. Now let's go to the Z move, which is barrier wall.
ต่อไป skill หนึ่งครับ skill Z โอเป็นปืนใหญ่
All right, here we go.
อ๋อแต่ว่ายิงตัวเองออกไปอ๋อพุ่งไปแล้วตีนะฮะใช้กระบองตี
Boom. Hold on. Boom. All right. Next up, we have the X move, which has two different variations.
ต่อมา skill X
One, when you hold it, actually has technically three.
เป็นยังไง
All right, I'll show you the first one.
โอเค
The first one is tap right here.
มันใช้ได้3แบบนะครับอันนี้คือคลิกซ้ายคลิกทีเดียว
Snatch him. Boom. Again.
อันนี้คือคลิกทีเดียว
And yoink.
จับ grab แล้วก็ ทุบ
And slam it into the ground. All right. Then you have the version when you hold it.
กดค้างได้ครับ โอ้
So you can go up,
อุ้ย แล้วเลือกได้
aim at the sky, and you punch them away.
ด้วยเหรอ อันนี้คือถ้าให้เพื่อน combo ต่อ นี่น่าจะดีอยู่
And you can control it as well. Boom.
วันนี้โดนจับแบบ easy เลยนะ
And then if you slam it into the ground, it does a ground slam.
โอ้ slam
So you can just punch them away in the air like this.
ทุบลงกับพื้น ได้ โอ้เออดีแต่ว่าจับได้ ประมาณ 3วิ 2-3วิ
Then you have the barrier prison, which is a C move.
skill C ครับ
This one's fire, bro. I know y'all seen in the trailer, but yeah.
เมื่อกี้มึงบอกว่า ทำได้2 แบบไม่ใช่อ๋อ3ไม่ใช่เหรอ ทำไมเป็น2วะ
Here it is. Let me show y'all from far away.
อ๋ออันนี้คือเหมือนขังเลยนะทุกคน
Boom!
skill C อ่ะมันคือ ขังในนี้แล้วทำ
Damn, that's kind of
damage เลยเว้ยโคตรกว้างเลยอ่ะระยะคือมัน กว้างมากเลยนะเนี่ย
Let me go inside. Look at him.
ดูดิอ๋อข้างในคือมันจะโดนมีดนะ
Was getting pieced up by them swords. All right. And then we have the V move, which is barrier towers.
ระ ยะจับมันไกลมาก
Here we go.
skill V คืออะไรครับ
The charge up animation is nice.
ชาร์จได้
Boom.
ระเบิดออกมา
Not much.
เป็น
Anytime he touches any of these,
กำแพง ถ้าเราไปโดนจะโดน damage
slam back and forth. It is really nice. It doesn't matter what he touches. Boom, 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 boom.
อ๋อ โอเคถ้าไปโดนจะโดน damage จริงมันจะ lag ไหมวะเนี้ย
And not only that,
Creation แบบ Creation โอ้โหมัน
if I walk through him, I teleport. Look at this.
โอ้โหดูดิอ๋อถ้าเราไปโดนมันจะ teleport เหรออ๋อจริงด้วยทุกคนโอ้เอาหนีได้เลยเนี่ยดูดิ
That's nice, ain't it? Boom. You can't catch him. This is the perfect fruit for getting away.
โอ้โหหนีดีมากเจ้าของ คลิปยังบอกเลย
There you go. And then you have the F move, which is the stairs.
skill F ครับ
Y'all remember the stairs?
Stair Fortnite
Boom, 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 boom.
Fortnite Fortnite แน่อันเนี้ย
It's the stairs, but upgraded. Look at my hat. You can build like crazy.
Fortnite โอ้ มันดีกว่าบาลีก
That's it for this fruit, is what you thought I would say.
นะ
So when you hold the F, you will enter build mode.
เมื่อกด F ค้าง จะเข้า build mode
Build mode. You heard me right.
โอ้
You can build whatever you want.
Fortnite
Boom, boom, boom. Place some walls, edit it if you press the same button, place a window, half wall.
ถ้ากดซ้ำจะเป็นการ edit
Same thing with the ramps. You can place a half ramp. And of course, there's a Limit in private servers is going to be bigger, and in public servers is going to be smaller. This is just a small limit right now, but in private servers it will be bigger, so you can go crazy with it.
อ๋
All right, and then
อ ถ้าเกิดเราจะสร้างให้เราเข้าเซิร์ฟ V ครับ แต่ Public คือมันจะสร้างได้น้อยกว่า
then but not least, we do have the gravity fruit, the one y'all truly been waiting for.
GRAVITY ครับในที่สุด
All right, it's
ผมอยากเห็นอันนี้ที่สุดละ
the gravity. We're gonna start off light. We're gonna start off with the Z move, okay?
อันนี้ไม่รู้ rework แต่คิดว่าน่าจะไปตื่นโอ้ มี gauge ไอ้นี่
I did not expect it to cook like this.
ด้วย มี gauge พลังงาน Gravity ด้วยครับ skill Z ครับทุกคน
Look at this.
จะเป็นการดูดนะ
You get pulled in
เป็น black hole ขึ้นมา
and boom,
แล้วก็ระเบิด
pushed away again.
ดูดเข้ามาแล้วก็ระเบิด
Anybody who's inside gets pulled in
ดูดิ ดูดิมีแอนิเมชันโดนดูดด้วย
and boom. You can also tap it.
อ๋อ ถ้ากดคลิกทีเดียวก็จะระเบิดเลย
Instant damage.
โอ เค
I'll show it off one more time from above.
อันนี้คือใช้บนที่สูงนะ ครับก็จะดูดขึ้นมาโอ้โห
He gets pulled up in the air as well. And boom.
บมอ่ะโอ้โห nice
All right, next up we have the X move. All right, here we go.
ต่อ skill X ครับ
Here's the X move.
โอ้ skill X ระเบิด
Bro is getting lit.
สแปมก้อนหิน โอ้โห
Again.
อันนี้เดือด อันนี้เดือด เฮ้ย เดือดจริงเนี่ย ก้อนหินมันในนี่ด้วย มัน ตามตัวผู้เล่น
All those meteors, bro.
ด้วยครับ
Bro's getting shot down.
โอ้โห ดูดิ โอ้โห โคตรโกงเลยดิ
All right, next up we have the C move, which is Meteor Pitch.
ต่อมาคือ skill C
All right, let's get it, let's get it. So there's two different versions of this move as well. One is a tap move and one is the holding version.
อ่าฮะ
All right, let's start off with the tap.
มันจะ มีแบบ กดทีเดียวกับกดค้าง อันนี้กดทีเดียว
Boom.
โอ้โห โกโจ
Bro got dragged into that wall and that thing exploded.
มันจะ
Let's do it again.
ไปโดนกำแพงแล้วระเบิดได้ มันระเบิดได้นะครับ ช่วงสุดท้าย
Bro, the VFX are crazy. Hold on, hold on. Let's do it again.
กดอีกทีนึง
Can I control it?
ดูดิ มันจะดูดไปแล้วก็ไประเบิด
Oh, I can. Boom! You can control where it goes.
อ๋อ สามารถควบคุมได้ว่าให้มันไปไหน
Boom. Let me go straight into the wall.
ดูดไปกำแพง โอ้โห
Boom! Okay, this is actually insane.
โอเค
Now we're going to do the holding version. Let's get it.
skill แบบถ้ากดล่ะ กดจะเป็นค้าง โอ้ เล็กลงเหรอ
Yo, look at this.
เดี๋ยวคลิกแล้วเล็กลงเหรอ
Bro, if you don't feel powerful seeing this, I don't know what to tell you.
อันนี้มันจะเล็กลงแล้วปล่อย
Hold on.
โอ้โห
Oh, bro.
เดี๋ยว
Forget my admin ability. This is like the upgraded version of that.
มัน ดูดก้อนหินแล้วก็ระเบิดทุกคน โอ้ skill นี้แม่งโคตรเวอร์เลยว่ะ
Oh my god, that looks insane.
แต่ว่าจะไม่ได้แบบ
All right, the cool thing about that holding version is that once the meteorite explodes and all those little ones come to the ground, they also do damage.
จับ ผู้เล่นไปด้วยนะ
It's literally an upgraded version of the admin ability.
อ๋อ มันทำ damage ด้วยนะตอนระเบิดดูดไป
Do it again.
เนี่ยมันไม่ได้ดูดขึ้นไปครับ แต่ว่ามันจะดูด มันจะขึ้นไปข้างบนแล้วก็ไปดูดก้อนหินลงมา
Boom.
ก้อน หินก็จะระเบิดมาเป็นเศษ
Bro, this is hype. This is actually hype.
โห อันนี้
Yeah, Gravity got the biggest upgrade I've ever seen.
แต่ว่าอยู่ตรง กลางมันก็ไม่โดน นี่ใช่ไหม
All right, that's it for the C move. Let's go to the V. So the V move also has two different variations.
อ่ะ skill V ครับ
I'm going to start off with The light one, all right? We're just going to start it off light.
skill V อ่ะ
Here we go. Let's tap.
อันนี้ skill ทีเดียวกดทีเดียวนะ
You can control where it lands.
ก็จะเป็น
It's a big meteor.
โอ้โห เลือกได้ว่าจะให้อุกกาบาตลงตรงไหนมันจะเป็นวงขึ้นเลยครับทุกคน
All right, again, just to show you, it goes where your mouse is at.
ดูดิ ถ้ามันเล็กลงแปลว่ามันใกล้ถึงแล้วถ้ามัน
Boom.
ใหญ่คือมันยังไม่ถึง
Here we go.
เห็นปะ
Boom.
โอ้ โห
Let me show you the real reason why this is the ultimate move, all right? Let me show you the real reason why this is
โอเคเดี๋ยวจะ บอกให้ดูนะว่าทำไม
the most upgraded skill in the game.
เป็น skill ultimate
Look at this.
ก็ดูแล้วกันนะครับทุก คน
Once you hold it,
กดค้างปุ๊บ
anyone in your circle will hit with that cutscene, boy.
มันจะมีแอนิเมชัน โอ้ shit โอ้โหเอาอุกกาบาตจากนอกโลกมา
Oh, nah.
อันนี้คือ ultimate
Oh my God, this is so hype.
ลง
Boom!
โอ้อะคิดว่าตอนที่กด แอนิเมชันนี้จะมี iframe นะก็คือไม่โดน
Tell me that's not crazy. And it just changed to nighttime just because of meteor rain.
damage ไม่มีใครมาตุ๋ยเราได้แน่นอน
That's insane. Let's do it again.
เอาใหม่ โอ้โห
You see this big circle? Once I let go, if you're inside of it, you're cooked.
มันใหญ่ มากเลยดูดิ ไอ area นี้ คือจะโดนอุกกาบาตนะครับทุกคน
You're actually just done. You're done. You're in my cutscene or your cutscene once you use it.
โอ้โห ดูบีบลงมาแล้วก็จับลงมา
Right now, it's my cutscene.
โอ้โห
Bro,
bro
Blox Fruits is upgraded massively, massively, bro.
อันนี้มันแบบ อัปเกรดแบบ
We gotta see this one last time.
สุดๆเลย อะ
I know y'all want to as well.
คือก่อนหน้านี้ผลมันไม่ขนาดเนี้ยอันนี้คือแบบคือผลมันเก่าแล้วเข้าใจได้ครับแต่ว่าอันนี้คือแบบสุดยอดจริงโดย การใช้อัปเกรดไอตัว
It's so insane. Look, this is
skill เนี้ยมันจะใช้พลังงานด้วยทุกคนดูเลย
that globe is every single island on the map. You see this? This is the Blox Fruits map.
โอ้โห
That is the planet of Blox Fruits right there.
โอ้ อ๋อ มันใช้ดวงดาวหลายดวงนะมัน
That's insane.
ไม่ซ้ำกันเลยเหรอ
They cooked.
ไอ้ skill เนี้ย
They actually cooked. GG. All right, that's going to be it for the V move.
โอเค
On to the next.
ต่อไป skill
For the M1, it has 3 stages, right? 3 different variations and 3 different stages for each variation.
มี skill M1 ครับ เมาส์หนึ่ง
All right, here we go. You can tap it.
ยังไง กดคลิกซ้ายทีเดียว
You can tap and hold for once,
หรือว่ากดค้าง
or you can tap and hold it.
หรือว่ากดค้างนานๆได้ โอเคมันก็จะใหญ่ขึ้นแหละ
And
โห
this is insane. This is just a tap version.
อันนี้คือแค่ชี้
Then you have the swipe.
โอ้
Boom, boom,
เดี๋ยว
boom, boom, boom.
โอ้ โคตรโกง
That's stage 1. Now go to stage 2.
กดโอ้เดี๋ยวลากได้ด้วยโอ้แชท
Boom, boom,
โอ้ shit
boom.
โอ้โห
We come back.
swipe ลงได้ swipe ซ้ายขวาบนหน้าหลัง
Come back.
โอ้
We pull up. <laughs> And then you have stage 3.
the fuck กดค้างได้อีกโอเคมัน combo ได้หมดนะครับ อยากให้มันแรงขนาดไหนก็กดค้าง
<laughs> Bro, it's actually gone. And then you have a different variation as well if you aim at the sky
อุ้ย บินไปขนาดนั้นเลยวะ ทำอะไรอีก ถ้าชี้ลงล่างจะเป็นอะไร
and pull down. Look at this.
เรียกอุกกาบาตโอ้โห
Let me show stage 1. There's one meteor.
อันนี้คือคลิกทีเดียวนะ อันนี้น่าจะใช้พลังงานด้วย มันต้องใช้พลังงาน
Or you can jump in the sky and swipe down.
โหโคตรเวอร์อ่ะผมบอกเลย เมาส์
And then you can have 4 meteors.
คือคลิก อ่ะไอคลิกซ้าย ไอโหมดเนี้ยโหดไป
On the first stage,
โคตร โกง อ่ะ
and then on the last stage,
อันนี้ last stage นะก็คือค้างสุด
boom, boom,
ก็จะรัว
and meteors pull up out of the sky.
โอ้โหแม่ ง ไอ้ skill เนี้ยเหมือน
Just for that one, literally just for that one.
อันนี้คือแค่คลิกซ้าย นะถ้าเป็นผลเก่านี่คือมัน
All right, next up is the F move.
คือ skill V นะ
All right, this is the F move called Boulder Flight.
อ่ะ skill บิน
When you tap it,
เมื่อ กดค้าง
you're basically going to shoot 3 meteors, all right?
ก็จะปล่อยอุกกาบาตออกมา เอามากด tab มา
Boom, it's like an extra skill.
กดที เดียวดิเออ
Then there's another variation where you hold it on the ground.
อันนี้กดทีเดียว นะ ถ้ากดค้าง โอ้จะเป็นบิน อันนี้ก็จะเหมือนเดิม อย่าบอกว่าใช้ skill ได้นะ
You just get that little flight, you let go, or press F again. You can also use R if you want right here while you hold it.
Oh my god ใช้ skill ได้จริง ด้วยโอ้เดี๋ยวนี้มัน เป็นยุคที่แบบว่า
This cannon has meteor on it, so it's also very OP.
บินมัน แบบบินเองเลยอะ ไม่ต้องกดค้างแล้วอะ โอ้ใช้ได้ทุก skill
Flying around, you just press F again.
อ๋อ ถ้าเกิด กด
Boom, shoot a little meteorite at them.
F F อีกครั้งหนึ่ง ก็คือจะเป็นการปล่อย
Then there's another variation that if you hold it in the air,
อุกกาบาตไปชน เมื่อกด F ค้างบน
there we go.
อุ้ย ขี่อุกกาบาตเลยเหรอ
You shoot 2 meteorites and you enter that.
ฮะ อ๋อ บิน แล้วกด F ค้างมันจะเรียกอุกกาบาตที่เป็น
There you go. That's the third variation right here.
แบบเป็นอุกกาบาตไฟมา
That's going to be before then, these fruits were actually mediocre.
อันนี้คือ rework หรือผลตื่นวะเนี่ย เขาทำให้ มัน
That's what I love about works, man.
แรงขึ้น แล้ว ก็ทำให้แบบเล่นสนุกขึ้น
Now, new and old players can enjoy what you think about this reworks, and I'll see you guys in the
นะครับ โอเค ครับก็ประมาณนี้ ครับเขาบอกว่าไม่ได้แค่ rework อย่างเดียวนะ
So, you may know about awakening your fruit, right?
มีอะไรอีก
But I've been talking to mysterious scientist, and it kind of feels a bit outdated.
มี รู้ใช่ไหมว่ามี Awakening Fruit
The whole regime of awakening your fruit, making it more powerful, that sort of good thing. So, he's been working on a new system of enhancing.
ฮะ
Let's talk to him.
ทำระบบใหม่เหรอ
And look at that. We're now inside his admin panel.
นี่ไง
So, as you may notice, there's a lot of skills now available.
มันทำระบบใหม่นะระบบอัปเกรดไอ
Update state.
มันจะเป็นการเพิ่มพลังให้กับตัว skill นะ อันนี้เดี๋ยวต้องรอดูในเกมเต็มจริงๆ เพราะว่าอันเนี้ยมันยังทดลองอยู่ เหมือนว่าไอ้ระบบอันเนี้ยมันเป็นระบบเก่าแล้วทุกคน คราวนี้เดี๋ยวมันจะทำการอัปเกรดให้มันแบบดูมีทันสมัยขึ้น ซึ่งตัว skill เนี่ยก็ปกติเวลาเราอัปเกรด skill มันก็ต้องจ่ายค่าคอร์สใช่ไหม แต่อันเนี้ยคิดว่าน่าจะมีแบบเป็นเหมือน quest ได้ทำทุกอาทิตย์อะไรงี้นะครับ แล้วก็เป็นแต้มมาอัปเกรด enchant skill หรือเปล่า เดี๋ยวรอติดตามดูก็แล้วกันนะครับ ก็วิดีโอนี้มีประมาณนี้ครับ เรียกว่าผลปีศาจนะครับผมโหดมากนะครับ ส่วนตัวผมชอบผล Creation มากๆ ตัวผล Creation เนี่ยเรียกได้ว่า
If you press the
ไอ edit mode เนี่ยแม่งโคตรโกงเลยนะเพราะว่าถ้า
same button, place a window,
แบบทำดีๆ นี่คือแม่งแคมได้เลยแล้วปล่อย skill ได้เลย แต่ว่าผล ที่
And it just changed the
ผมว่า OP แล้วทุกคนน่าจะชอบก็คือน่าจะเป็น GRAVITY เพราะว่า GRAVITY เนี่ยมันเล่นได้หลายแบบมากครับ ไอคลิกเมาส์หนึ่งเนี่ยโคตรโกงเลย มันสามารถ swipe ไปมาได้นะครับ อันนี้โกงมาก
Boom,
อุกกาบาตก็โกงแถมมี ultimate ที่เ
boom. That's stage one.
ป็น cutscene ด้วยทุกคน
Because of the meteorite.
คือ
Then let's see once you use it.
มันโกงไปอันเนี้ย
Right now,
ก็คิดว่าน่าจะเป็นการ rework ที่ดีมากๆนะครับ เดี๋ยวรอดูช่วงอัปเดตแล้วกันซึ่งอัปเดตเนี่ยจะมาประมาณ
bro,
เดือนหน้านะครับทุกคน
Blox Fruits is
ก็ฝากติดตามกันด้วย
upgraded massively, massively, bro.
ในวิดีโอนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์กด แชร์และกด sub นะครับ คิดเห็นยังไงครับ
We gotta see it one last time.
กับ 3 ผลนี้ที่ถูก
I got one thing to go.
rework นะครับแล้วเจอกันในคลิปหน้านะครับ วิดีโอนี้มีเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ
It's so